ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ผมยาจงอีกแล้ว เป็นหวัดพี่น้อง รอบตัดเลย เอ้าก็ ไม่พูดมากทำเพลงนะท่านผู้ชมมา แล้วก็กลับมาหา ไอ้นี่อีกสักครั้งหนึ่งที่พูดกันไว้นะผู้ชมนะว่ารอบนี้ผมจะมาซื้อฟรีเกมนะมา บ่หลายพี่น้อง ก็ มาซื้อกันเลย ปรับเบ็ดตามอารมณ์นะพี่น้องนะเหมือนเดิมฮะตามใจเลย สูตรไม่มีมาก ขอแค่อย่าพลาดก็พอ มาดูกันว่าไม้แรกจะเป็นยังไงนะพี่น้อง รอบที่แล้วกิเลนมันเล่นไว้หนักโอ้โห มาแบบไม่ซื้อ กลับแบบไม่ได้อะไรด้วยโอ้โห มาดูกันว่ารอบนี้จะเป็นยังไงนะพี่น้อง ก็หลังเลิกงานของเราอีกเช่นเคยนะมาพักผ่อนหย่อนใจกับยาจกของเราได้ ก็เลยพี่น้อง ปั๊บ ก็จะเงียบนิดหนึ่งนะท่านผู้ชมนะไม่ค่อยมีเสียงเท่าไหร่นะ อากาศเริ่มเย็นเป็นหวัดอีกแล้วเลยพี่น้อง <coughs> โอ้ย โดนยับยับนะไม้นี้ชิบหายวายสรุ่นนะ โอ้โหได้โคตรเยอะพี่น้อง3 บาทกูจะใช้ไงหมดเนี่ยไม้แรกก็โดนแล้ว มาเพิ่มเม็ดใส่เลย ต้องโดนแบบนี้ เอา scatter 5 ตัว ได้อยู่ มาดูกันจะเป็นยังไงพี่น้อง เอาสี่ เฮ้ยไม่ใช่ scatter เพิ่มมารอบหมุนเป็นรอบหมุนเพิ่มมาเมื่อกี้ เล่นรัวไปแล้วตอนนี้โอ้ย เฮ้ย โอ้ย คูณ 13 มันจะไม่จ่ายเลยเหรอ เออ เออ สวย เอาเพิ่มมาอีกหนึ่งรอบหมุน ปั๊บ เข้าไป เฮ้ย คูณ 21 ว่ายังไง เอ้ย เข้าไป เฮ้ย บิ๊กเวนมาเลยฮะ โอ้โห น่าจะไหลต่ออีกสักนิดหนึ่งนะ ฮะ 85 บาทก็ถือว่าได้อยู่ มาที่คูณ 29 แล้ว ขอแค่จ่ายมา สี่รอบหมุนนี้ขอให้ได้ อย่างน้อบาทเนี่ย อย่างน้อบาทเนี่ย เอ้ย ตาย อือหือ วายมาก็บ่ได้ใส่ โอ้ คูณ 33 กูหาบ่ได้ใส่ พี่น้องเอ้ย ยังขาดทุนอีกคือเก่าเลยพี่น้อง ขาดทุน 20 บาทพุ้นนะ โอ้ย ตายแล้ว อย่างนั้นเนี่ย ไปจักเทียมกันนะ พี่จังนะมานี่ ชาติเนี่ย เซเตอร์สี่ตัว มาดูกันว่าได้ตัวคูณเพิ่มมาหนึ่งนะ รอบหมุนเพิ่มมาห้า เป็น 10 คูณ 2 มา จะสิรอดหรือบ่ มาดูกันนะ เออ เออ โอ้ย โอ้โห ตายพี่น้อง เหลือสามแล้ว โอ้ย ไม่มีอย่างเกิดขึ้นเลย เปลี่ยนตัวดีๆ หน่อย ประกาศ มันจะเจ๊งทั้งซื้อแล้วมีซื้อเลยเหรอวะเนี่ย ชิบหาย แบบนี้กูก็เจ๊งพอดี เออ เอา ยังมีวายว่ะ เออ อือฮึหัวสวาเนี่ย โอ้โหเอ้ย138ที่ซุปเปอร์ได้อยู่ได้อยู่ นึกว่าจะเจ๊งหนังสือแล้วไม่ซื้อนะกู ชิบหายพอดี โอ้โห ขอให้ได้ขอให้โดน โอ้ยแบบนี้ก็สวยสิครับ ไอ้แบบนี้ก็สวยสิครับปาบออกไป โอ้ย500โอ้ยขอให้หายเอ้ยถุงทองลงข้างหน้า ข้างหน้าโอ้โหถุงทองลงน้ำมุงบ้านแตกเลย จะไม่เป็นไรฮะ โอ้โหดอกเมื่อกี้ถือว่า เกือบตายนะพี่น้องก็ยังฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้นะเมื่อกี้ ยังขวิดกลับขึ้นมา โอ้โห นี่ก็ไหลไปนะฮะ วายเมื่อกี้โคตรสวยฮะ ถ้ามีตัวแพงข้างหน้าน่าจะดีกว่านี้ เอา อันนี้ก็ได้มา647 บาท โคตรเอาพี่น้อง ถ้าได้เราก็สมควรที่จะพอนะ ฮะ ครับรอบนี้เราได้มาที่809 บาทนะผู้ชมโอ้ยถือว่า เกินทุนอยู่นะ ก็ อยากจะมีคำหนึ่งอยากจะบอกนะท่านผู้ชมผมเนี่ยอาจจะดูน้อยนะแต่เน้นใช้ไม่เน้นโชว์อะ <laughs> ก็ฝากไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจผู้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะ ต้องขอตัวก่อนนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ